บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สิเตงปัญจะมะเตหิ ภิกขุสเตหิ ภิกขุสังสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตา เยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อถโข จตุนัง สุทธาวะวาสกายิกานัง เทวานัง เอต ทะโหสิ อะยังโข ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สิตติงปัญจะมะเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะ หิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภควาเตนุปะสังกะเมยามะ อุปะสัง กะมิตวา ภควโตสันติเก ปัจ เจกะคาถาภาเสยยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยยถาปิ นาม มะพลา ปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปะ สาเรยะปะสาริตังวา พาหังสัมมิ เชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะระหิตาภะคะ วะโตปุ ระโต ปาตุระหังสุ อัตถโขเทวตาภควะภควันตัง อภิวาเทตวา เอกมันตัง อัตถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสสมิงเทวกายาสมา คสา อาคตัม มหาอิมัง ธัมมะ สมะมะยัง ภกิตา ยะเยวะ อัปปะราชิตังสังคันติ อะถโข อปราเทวตา ภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตะภิกขโว สมาทหังสุ จิตตัง อัตโน อุชุกะมะกังสุ สา ระถีวะเนตานิคะ เหตวา อินทริยานิ รักขันติ ปัณฑิตาติ อัตโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวา ขีลังฉิตวา ปา ลี คังอินทขีลัง โอหัจจะ มะเมชาเตจรันติ สุทาวิมาลาจักขุ จักขุ มาตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโข อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังตัตตาเส นะเต คะมิ สันติ อะปายะภูมิง ปหายะ มานุสสัง เทหังเทวกายังปริปูเรตันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะสภิกขเว ทะ ตัสสุโลกธาตุตุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาค ตังทัสสนายะภิกขุ สังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตตะ มัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเตตะ เอตะปะละมาเยวะ เทว ตานิสันติปะเหสุงเสยถาปิมัสยังเอตะ ละหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอ นาคะ ตะมัฏฐานัง อรหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะ ภะละ เมเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตะละหิอาจิกิสามิภิกข เว เทวกายานังนามานิ กิตตสะกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทริสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนะสิ กโรธะ ภาสิสามีติเอวัมภันเตติโขเต ภิกขุภควโตปัจจสูสุงภควาเอตทะโวจะ Silokamanukassāmi yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete Satasahassaṃ yakkhānaṃ nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho.
อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพะโลสุริย วัจ จสาเอเตจัญเยจะราชาโนคันธัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิจิงวนังอะถาโค นาภาสานาคาเวสาลา สหตัญจ ตัญจกา กัมพลัสสะ ตัสสาอาคูปายาคาสห ยานิ ยาติ ทิยามุนา ตะ ทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสันสิโน อาลาวันโนมหานาโค โส โสปาคาสัมมิติงวนัง เยนาคาลาเช สหสาหรันติขิปปา ทิชาปกิ วิสุทธจักขู เวหายสา เต วนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิทิเตสะนามัง อภยันตทานาคราชนะมาสิ สุปันนโตเขมะ มากาสิพุทโธสัญหา หิ วาจาหิอุป วาจหายันตานาคาสุปันนา สระนะมากังสุ มุทัง ทิตาวชิตหัตเถนะสุมะทังอสุรา สิทา ภาตะโลวาสวัตเถเสเตชิมันโตยสันติโนกาลคัญจามหาพิสมา อสุราธานา เวนัสสาเวปจิตติสุจิตติจะ ปะหาราโท นะมุจิสห สัตตัญจะภริปุตตานัง สัพเพวิโรจนามกาสันในหิตวาภริงเสนังลาหุปัทธมุกาคะมุง สมโยธานิภัตตันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโป เทวา จะ ปฐวี จะ เตโช วาโย ตถาคะมุง วรุณาวรุณาเทวา โสโม จะ ยัสสะสา สหะ เมตตากรุณากายิกา อากูเทวายสันติโน ทัสเสเต สัสสะกายา สัพเพนาวติวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโต วันนะวันโต ยสันสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง เวนทุ จะ เทวาสหรีจะ อา อา อัสสมาจะทุเว ยะมาจันทัสสูปนิสาอา เทวาจันท มาคูปุรกิตา สุริยสูปนิสาเทวาวิสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตาปุรกิตวาอาคูมันท วลาหกา วสุนังว วาสโวเสโถ สโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนวัติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสันติโนโมทามานาอภิกามุวิขุนังสิมิเต สมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชลามัตคิสิขาสิวะริ วะ อริ ถกา จะโรชาจะอุมมาปุพ นิพาสิโนวรุณาสหธัมมาจะอัจจุตาจะเอ อเนชกา สุเรยรุจิราอาคูอาคูวาส วะ เนสิ โน ทัสเสเตทัสสะกายาสเปนวัติวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสันติโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สมานาสหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิตตาปทุติกาอาคูอาคูมโนป ทุติกา อัฏฐาคู ปะระโยเท วาเยจะโสโลหิต วาสิโน ปาลกามหาปา ลกา อาคูเทวาจะ สันติโนทัสเสเตสะระกายาสเปนาวติวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสันติโนโมทัมมานาอภิกามุงวิขูนังสมิติงวรัง สุกากะลุงมหาอรุณา อาคูเวทนาสา สห โอกาสัสขยหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักนา Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasete issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha เขนะ สัพพัมมะตุโว สมันตา ปะริวาเรถะ มาโว มุจฉิตะ โกจินัง อิติ <coughs> คันธะมหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิ ปาณินา ตะละมหัจจะ สะ รังกัตวานะเก เพสวัง ยะถาปาวุสสโกเมโฆ ทะนะยันโต สะวิชุโก ตถาโส ปัจจุทาวติ สังกุฏโธ อะ อะสะยังวะเส ตัญจะสัพพัง อะภิญญายะ วะวะกิตวานะจักขุมา ตโต อามันตยิ สัตถา สาวเก สาสเนระเต มาระเสนา อภิกันตา เตวิชานาถภิกขโว <coughs> เตจะอา ตัปปะกะมะลุง สุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิปะกามุง เนสังโสมัมปิ อัชฌยุง สัพเพวิชิตสังคามา ภยาติตา ยสันสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สาวกา เต ชะเนสุธา สุตาติ